ซูซูกิจัดแคมเปญสุดพิเศษต้อนรับปีมังกร กับ Suzuki Platinum Deal ดีลสุดคุ้ม ออกรถยนต์ Suzuki วันนี้ขับฟรีไปเลย 90 วัน พร้อมรับส่วนลดสูงสุด 50,000 บาท หรือจะเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษผ่อนสบายก็ได้ครับ สอบถามได้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ หรือ www.suzuki.co.th ลุ้นการ์ดนักเตะสุดเจ๋ง พร้อมรับของรางวัลอีกมากมายและอย่าลืมทำภารกิจปลดล็อก กับเกมฟุตบอลอันดับหนึ่งที่คุณเล่นแล้วจะยิ่งหลงรักที่ FC ออนไลน์เท่านั้นคลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลย สวัสดีครับแฟนๆแมนยูเต็ดทุกคนครับอยู่ในวิดีโอข่าวของแมนยูสู้ตายวัน ศุกร์ที่ 9 กุมภาพันธ์ครับวันตรุษจีนขอให้ทุกท่านเฮงๆร่ำรวยรับทรัพย์กันครับซินจียูอีซินนิวหัวใช้ติดตามข่าวของปีศาจแดงไปพร้อมๆกันนะครับสัปดาห์นี้พรีเมียร์ลีกมีหลายคู่น่าสนใจครับเรามาไล่เรียงโปรแกรมกันสักเล็กน้อยค่ำวันเสาร์เนี่ยแมนซี่จะเจอกับเอเวอร์ตันทุ่มครึ่งครับคู่นี้เป็นฟุตบอลที่ต้องลุ้นแชมป์กันของแมนซี่แล้วก็เอเวอร์ตันต้องทำอันดับให้ดีที่สุดนะครับหลังจากโดนตัดแต้มไป4 ทุ่มมีลิเวอร์พูลเจอกับเบอร์ลี่ครับที่แอนฟิลด์แล้วก็สเปอร์เจอไบรตันคู่นี้ก็เกี่ยวเนื่องกับการลุ้น top four ของยูไนเต็ดคู่ดึกวันเสาร์ครับฟอเรสเจอกับนิวคาสเซิลฟอเรสจะเป็นคู่แข่งของปีศาจแดงในเอฟเอคัพรอบต่อไปนะครับแข่งขันช่วงสิ้นเดือนนี้กลางสัปดาห์คืนพุธต่อพฤหัสบดีที่ 29 กุมภาพันธ์นะครับขณะที่วันอาทิตย์ครับเวสต์แฮมเจอกับอาร์เซนอลที่ลอนดอนสเตเดียมแข่ง 3 ทุ่มตรงครับแล้วก็แอสตันวิลล่าเจอกับแมนยูไนเต็ด 5 ทุ่มครึ่งสัปดาห์นี้มี Monday Night วันจันทร์ด้วยนะครับเชลซีจะบุกไปเยือนคริสตัลพาเลสในคืนจันทร์ต่ออังคารเวลาตี 3น่าสนใจทุกคู่เลยครับก็อย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็เชียร์ฟุตบอลกันในสุดสัปดาห์นี้ครับท่านไหนเพิ่งเข้ามารับชมช่องของพวกเราและชื่นชอบฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ มาพูดถึงแนวคิดการใช้เรื่อง blue card หรือว่าใบน้ำเงินกันก่อนนะครับในการแข่งขันที่มีข่าวมาจากเทเลกราฟว่าหลายๆฝ่ายกำลังพูดคุยเรื่องนี้จะนำมาใช้ในการตัดสินของผู้ตัดสินครับ เรื่องของกฎ blue card เนี่ยจะใช้ในกรณีที่นักเตะเนี่ยพูดจาเหยียดหยามไม่เคารพผู้ตัดสินหรือว่าการตัดฟาวล์ด้วย professional foul นะครับซึ่งต้องออกไปพักข้างสนาม 10 นาทีในมุมที่ดีก็มีครับคือทำให้ผู้เล่นแต่ละฝ่ายที่โดน blue card เนี่ยยังไม่เหลือ 10 คนแบบชัดเจนเพราะว่าต้องออกไปพักแค่แป๊บเดียวครับและกลับมาลงในสนามเพื่อสงบสติอารมณ์แต่อีกอย่างหนึ่งที่หลายคนเป็นห่วงก็คือเรื่องของกฎที่ต้องแยกออกอย่างชัดเจนระหว่างใบเหลือง กับใบแดงนะครับซึ่งไม่ให้เกิดมีดราม่าตามมาเพราะว่าถ้าโดนแค่ ใบ blue card เนี่ยหรือว่าใบน้ำเงินก็ต้องพัก10นาทียังไม่เสียตัวผู้เล่นไปแต่ตามข้อมูลจากเทเลกราฟบอกว่าถ้านักเตะคนใดคนหนึ่งโดนใบน้ำเงิน2ใบนะครับก็จะกลายเป็นใบแดงโดนออกจากสนามหรือว่า sent off ทันทีเช่นเดียวกันโดนใบเหลือง1ใบแล้วก็ใบน้ำเงิน1ใบจะกลายเป็นใบแดงเช่นกันกฎนี้ก็แฟร์ๆครับแต่ผู้ตัดสินคงต้องแยกให้ชัดเจนว่า ผู้ตัดสินแต่ละคนจะให้ใบน้ำเงินหรือใบเหลืองในแต่ละกรณีอย่างไรบ้างนะครับอันนี้คือสิ่งที่หลายคนตั้งคำถามอยู่ ฟุตบอลสมัยใหม่มีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากๆครับทั้งในแง่ของแท็กติกวิธีการเล่นแล้วก็เรื่องของความฟิตหรือวิทยาศาสตร์การกีฬาแต่สิ่งหนึ่งที่แฟนบอลหลายคนเป็นห่วงกับพรีเมียร์ลีกก็คือคำตัดสินที่ยังไม่ค่อยชัดเจนมากนักหรือว่าความโปร่งใสนั่นเองครับแฟนบอลอยากให้ทุกอย่างไม่เกิดดราม่าเกิดขึ้นโดยเฉพาะเรื่อง VAR นะครับก็รอดูว่าพรีเมียร์ลีกจะแก้ไขเรื่องนี้ได้หรือเปล่าในอีก 2-3 ปีข้างหน้า มาดูบทวิเคราะห์ก่อนเกมจากกูรูฟุตบอลต่างประเทศครับที่พูดถึงเกมแมนยูกับวิลล่าที่จะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์นี้คริสตันจาก BBC ครับก็ให้ความเห็นบอกว่ายูไนเต็ดเนี่ยสร้างความประทับใจในเกมชนะเวสต์แฮมพวกเขาคุมเกมได้นะครับแล้วก็เราไม่ค่อยได้เห็นบ่อยนักจากวิธีการเล่นของยูไนเต็ดในช่วงหลัง ผู้คนต่างบอกว่าเนี่ยแมนยูไนเต็ดกลับคืนสู่ฟอร์มที่ดีแล้วเอริก เทนฮากก็พูดหลังจากนั้นเหมือนกันเขาดูจะแฮปปี้มากขึ้นแล้วก็ได้เห็นในสิ่งที่เขาทำมาตลอดทั้งฤดูกาลฮอยลุนโชว์ฟอร์มได้ดีขึ้นมากครับแล้วก็ทำประตูได้แอสซิสต์ได้ในช่วงหลังแล้วก็ยิงต่อเนื่องอย่างไรก็ตามครับคริสตันมองว่านี่เป็นบททดสอบที่แตกต่างออกไปในการบุกมาเยือนที่วิลล่าพาร์คครับแม้ว่า2เกมเหย้าก่อนหน้านี้ของวิลล่าเนี่ยจะแพ้ต่อนิวคาสเซิลแล้วก็เชลซีใน FA คัพนะครับแต่วิลล่าจะยังไม่ได้หลุดจากวงโคจรในการลุ้น top four พวกเขาจะตอบสนองในเกมนี้แน่ๆขณะที่ยูไนเต็ดก็ต้องทำผลงานให้ดีครับสตันฟันธงว่าวิลล่าจะชนะยูไนเต็ด2-1 มาดูดิมิทาเบอร์บาตอฟครับอดีตนักเตะบัลแกเรียของยูไนเต็ดบอกว่าเกมนี้จะเสมอกันแบบมีประตูทั้งคู่และเป็นเกมที่สนุกครับเพราะว่ายูไนเต็ดเนี่ยแล้วก็วิลล่ามีนักเตะดาวรุ่งหลายคนที่ฟอร์มดีมีแรงกระหายที่โชว์ผลงานในสนาม ไม่ว่าใครจะนำก่อนหรือเสียประตูไปครับเชื่อว่าเกมนี้จะจบลงด้วยการมีสกอร์แบบมันๆครับเบอร์บาตอฟบอกว่าฟันธงเสมอกัน2-2 ขณะที่แพดดี้พาวเวอร์ครับเว็บไซต์ต่างประเทศให้ความเห็นว่ายูไนเต็ดเริ่มจะอาการดีขึ้นแล้วนะครับทำผลงานได้ดีต่อเนื่อง5นัดหลังเนี่ยชนะมา4เสมอ1ครับแล้วก็มีรูปแบบการเล่นของตัวรุกด้านบนที่เปลี่ยนแปลงไปทั้งกานาโชฮอยลุนแล้วก็แรชฟอร์ด พวกเขาพยายามเอาบอลขึ้นไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วครับแล้วก็แพดดี้พาวเวอร์มองว่ายูไนเต็ดน่าจะชนะในเกมนี้เป็นฟุตบอลที่สนุกครับแต่เราก็ชื่นชมวิลล่าเช่นกันที่ต่อสู้มาทั้งฤดูกาลแต่ตอนนี้พวกเขาหลุด ฟอร์มไปในช่วงหลังครับแพ้เกมเชลซีล่าสุดมา ก็แพดดี้พาวเวอร์มองว่ายูไนเต็ดจะเบียดชนะ2-1 มาดูความพร้อมของทั้ง2ทีมแล้วก็11ตัวจริงของยูไนเต็ดครับวิลล่าเนี่ยจะขาดผู้เล่น บาดเจ็บไป 4 คนคือเอมิเลียโน บูเอนเดียครับไทโรนมิงซึ่งเป็นเซนเตอร์กองหลังคนสำคัญ จอห์นดูรานครับ แล้วก็อิซี่คอนซาที่บาดเจ็บไปล่าสุด ลูกาดีนเนี่ยต้องรอเช็คสภาพความฟิตนะครับ แบ็กซ้ายตัวเก่งของวิลล่า ขณะที่ยูไนเต็ดมีตัวผู้เล่นบาดเจ็บ 5 คนคือทาเรลมาลาเซีย อองโตนี่มักเซล เมสันเมาส์กำลังฟื้นฟูสภาพร่างกาย ลิซโด มาร์ติเนซเจ็บไปล่าสุด และก็อารอนวิสซาก้าครับ11ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าน่าจะลงสนามของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การทำทีมของเทนฮากครับ น่าจะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงจากเกมชนะเวสต์แฮมน่าจะมีเปลี่ยนแค่ตำแหน่งเดียวครับ ก็คือราเฟลวารานลงมาแทนลิสโดมาร์ติเนสนะครับผู้รักษาประตูอังเดรโอนาน่าแบ็คขวาเดโกดาโล เซนเตอร์เป็นแฮร์รี่แม็กควายจับคู่กับราเฟลวารานครับแบ็คซ้ายเป็นลุคชอมิดฟิลด์คู่กลางคาเซมิโลกับคอบบี้ไมนูด้านบนปีกขวาอเลโดกานาโชครับมิดฟิลด์ตัวปั้นเกมบูโน่แฟนเดสแล้วก็ปีกซ้ายเป็นมาคัสแรชฟอร์ดกองหน้าตัวเป้าครับลามุสฮอยลุนผู้ตัดสินในเกมนี้ได้แก่ร็อบโจนครับส่วนผู้ตัดสินที่ดู VAR คือเดวิดคูดมาดูบทสัมภาษณ์ของเอริกเทนฮากก่อนเกมครับนักข่าวก็ถามถึงการขาดหายไปของลิสโดมาร์ติเนสว่าจะส่งผลแค่ไหนเทนฮากบอกว่าแน่นอนมันส่งผลกับพวกเราครับเขาเพิ่งกลับมาคุณจะเห็นได้เลยว่าเขามีส่วนร่วมกับตอนทีมลงเล่นมากแค่ไหนเทคนิคของเขาที่ดีมากๆรวมถึงแนวทางการเล่นของทีมที่เปลี่ยนไปนะครับลิซโดเนี่ยผิดหวังมากๆเขาเป็นนักสู้และเขาก็จะกลับมาแล้วทำให้ทีมแข็งแกร่งยิ่งขึ้นเทนฮากคิดว่าลิซโดจะกลับมาก่อนสิ้นสุดฤดูกาลแน่นอนครับเขาให้ความมั่นใจกับแฟนแมนยูเต็ดอาจจะเป็นช่วงเมษายน กลางๆเดือนหรือว่าต้นเดือนนะครับหรือยังเร็วที่สุดก็ช่วงปลายมีนาคมอยู่ที่การเร่งความฟิตว่าจะทันหรือเปล่าในเกมสำคัญเจอกับเชลซีและก็ลิเวอร์พูลช่วงต้นเดือนเมษาซึ่งติดกันเลยนะครับเราจะบุกไปเยือนที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ก่อนในช่วงต้นเดือนกลางสัปดาห์แล้วก็เล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเจอกับลิเวอร์พูลในช่วงวันที่6หรือไม่ก็7เมษาซึ่งต้องรอโปรแกรมประกาศอีกทีครับนักข่าวก็ถามถึงการที่ยูไนเต็ดต้องการจะเปลี่ยนแปลงสนามหรือว่าสร้างใหม่นะครับให้ยูไนเต็ดมีเวมบลีย์ตอนเหนือเป็นสนามแข่งขันเทนฮากบอกว่ามันแสดงออกถึงความทะเยอทะยานของสโมสรแห่งนี้เป็นเรื่องดีครับแต่ว่าเรื่องดังกล่าวไม่ใช่หน้าที่ของผมงานของผมก็คือการจัดการทีมสร้างทีมให้ดีขึ้นเทนฮากก็ชื่นชมเซอร์จิมเรดคลิฟที่เข้ามาดูแลเรื่องของฟุตบอลนะครับแล้วก็รอประกาศอย่างเป็นทางการจากพรีเมียร์ลีกบอกว่าเซอร์จิมเนี่ยมีความทะเยอทะยานอย่างมากที่จะพาทีมให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นก้าวสู่ความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งจากบทสัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ การเจอกับวิลล่าที่เพิ่งจัดชุดใหญ่แพ้เชลซีไปในวันพุธครับตกรอบ FA ครับ นักข่าวก็ถามถึงความคาดหวังในเกมที่จะบุกไปเยือนวิลล่าพาร์ค นายปีศาจแดงบอกว่าเขาบอกกับลูกทีมตั้งแต่เดือนมกราคมแล้วว่าทุกเกมคือนัดชิงชนะเลิศนั่นคือแนวทางของทีมครับแล้วเราทำมาแล้วในเกมกับเวสต์แฮมเราต้องเผชิญหน้ากับมันท้าทายกับเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นแล้วตอนนี้อารมณ์ของทีมเนี่ยพร้อมที่จะเจอกับวิลล่าแล้วนะครับเรื่องสัญญาที่จะหมดลงของวารานกับอีแวนส์กองหลังอายุเยอะนะครับซึ่งเป็นตัวเก่าของทีมเนี่ยเทนฮากก็ยืนยันชัดเจนว่ายังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเก็บ2คนนี้ไว้หรือเปล่าก็ต้องรอดูสำหรับแฟนๆที่เป็นแฟนคลับของวารานกับอีแวนครับแล้วก็มาถึงคำถามสำคัญที่นักข่าวถามได้ดีครับเขาบอกว่าเรื่องที่ดีขึ้นของยูไนเต็ดจากฟอร์มการเล่นเนี่ย เกี่ยวเนื่องกับตัวรุกระหว่างฮอยลุนกับการนาโชทางขวามันดูไหลลื่นมากๆช่วยบอกเรื่องนี้ให้แฟนๆทราบหน่อยนะครับเทนฮากก็บอกว่านักเตะต้องการเวลาครับพวกเขายังอายุน้อยเราปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นไปเยอะมากๆเมื่อเวลาผ่านไปนะครับสิ่งต่างๆก็พัฒนาขึ้น ผมมั่นใจอยู่แล้วว่าพวกเขามีศักยภาพที่จะทำสิ่งเหล่านี้ได้ตอนนี้ก็แค่เดินหน้าต่อไปลุยไปด้วยกันและสร้างแรงกระหายให้เกิดขึ้นครับ เรื่องการเซตเกมจากแนวหลังโดยใช้ผู้เล่นเท้าซ้ายเนี่ยเทนฮากก็บอกว่ามันเป็นข้อได้เปรียบที่เราได้เห็นกันในการทำงานแล้วกับนักเตะ และพัฒนาเรื่องดังกล่าวอยู่ผู้เล่นเกมรับตัดสินใจได้ดีขึ้นครับแล้วผมค่อนข้างมั่นใจว่าเราเล่นกับบอลได้ดีและเดินหน้าต่อไปกับแนวทางระยะยาวนักข่าวก็ถามต่อเรื่องภาพความประทับใจที่3หนุ่มแห่งอนาคตครับไมนูกานาโชฮอยลุนได้นั่งอยู่ที่ แผงโฆษณาร่วมกันในเกมชนะเวสต์แฮมจากประตูที่2ที่กานาโชทำได้ช่วยเล่าเรื่องนี้ให้ฟังหน่อยครับ ในปีศาจแดงอย่างเทนฮากก็บอกว่าผมคิดว่าพวกเขาสนุกกับการเล่นด้วยกันพวกเขาสร้างความอันตรายและต้องการเล่นด้วยกันอยู่เสมอครับชอบส่งบอลให้กันมันคือกุญแจสำคัญพวกเขามีความสุขจากสิ่งเหล่านี้ ผมเคยบอกไปแล้วว่าอนาคตของยูไนเต็ดน่าจะสดใสครับเพราะมีนักเตะที่มากพรสวรรค์อยู่ในทีมเราต้องพัฒนาสิ่งเหล่านั้นเรื่องนี้สำคัญมากๆที่จะพาทีมไปสู่ระดับสูงถ้าต้องการประสบความสำเร็จพวกเขาต้องนำความสม่ำเสมอติดตัวมาด้วยเราต้องเจอกับคู่แข่งที่ดีที่สุดที่เหลือก็เป็นเรื่องของผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นว่าเราจะเก็บผลแข่งขันได้หรือเปล่าครับเทนฮากเน้นย้ำไปที่การทำงานร่วมกันส่งบอลให้กันและกันครับพัฒนาพรสวรรค์รักษาความสม่ำเสมอกับนักเตะอายุน้อยพอพูดถึงดาวรุ่งของยูไนเต็ดหลายๆคนครับอนาคตไกลมากๆและจะเป็นกำลังหลักของทีมในช่วงหลังจากนี้ 3-4 ปีแน่นอนครับฟาบริซิโอ โรมาโน่พูดถึงสัญญาใหม่ของไมนูว่ายูไนเต็ดได้เตรียมสัญญาไว้แล้วครับและมีการพูดคุยเบื้องต้นเกิดขึ้นไปบ้างแล้วการเจรจาคืบหน้าไปมากครับสโมสรต้องการให้ไมนูเนี่ยเป็นส่วนสำคัญของแผนงานใหม่ และก็รวมถึงการอัพค่าเหนื่อยให้นักเตะด้วยนะครับกับกองกลางดาวรุ่งของทีม เชียร์ฟุตบอลให้สนุกในสุดสัปดาห์นี้ครับขอบคุณมากที่เข้ามาติดตามเนื้อหาจากพวกเราฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปครับถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้อยู่แต่ทั้งตัวและหัวใจเราคือครอบครัวเดียวกันผมอ๋องแมนยูสู้ตายสวัสดีครับ รวมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกันและหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ